ยามที่สามจักรวาล ที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์กาลเวลา รวมหนึ่งเดียว การผจญภัยครั้งใหม่จะเริ่มขึ้น โอ้โห ผมอะไรผมจะนะ เออคุณโม ผมเพิ่งมีผมผมรู้ได้ว่ามีโอพีด้วย สวัสดีครับผมมาเจมส์ก็สามเก้าครับวันนี้อยู่เกม Great Battle Fullblast นะครับผมเกมที่นำสามจักรวาล จากอนิเมะยอดเยี่ยมของญี่ปุ่นครับสามเรื่องมายำกันนะก็คือคาเมนไรเดอร์อุลตร้าแมนแล้วก็กันดั้มนะครับผมซึ่งไรเดอร์ที่เห็นนี้ครับก็คือไรเดอร์หรืออุลตร้าแมนแล้วก็กันดั้มที่เราจะมีให้เล่นทั้งหมดในเกมนี้ครับคือมีหกตัวด้วยกันครับประกอบด้วยไรเดอร์ดีเคดไรเดอร์วีหนึ่ง อุลตร้าแมนเมบิอุสอุลตร้าแมนฟรีดอมกันดั้มแล้วก็กันดั้มนะครับผมซึ่งเกมนี้ผมเคยได้จบรอบนึงแล้วนะครับผมแล้วทีว่าผมเป็น อีมูเป็นรุ่นใหม่เป็นเอ้อีมูเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมก็เลย เสื้อถ่ายหมดเกลี้ยงเลยครับผมเลยถือโอกาสมานั่ง cast เกมนี้เลยครับส่วนขออภัยครับที่ผมต้องหยุดเกมแซมนะเพื่อครับผม ให้เราเครียดจัดเป็น Dark Souls <laughs> มันว่าสูงใน Dark Souls อะแต่มันพอไหวกว่านะ Dark Souls ผมมีตังค์ซื้อเมื่อไหร่ผมจะเอามาเล่นครับ ฮะอันนี้แบบเกมที่ว่าผมจบแน่นอนกว่าครับผมเคยจบแล้วรอบหนึ่งนะครับก็คือเกม Battle Fullblast นะครับผม เอาครับเรามาลุยกันวันครับผม new game นะ ในเรื่องที่เห็นในโปรเพลงนี้คือสามจักรวาลมารวมกันคือ จักรวาลมาไรเดอร์จักรวาลอุลตร้าแมนแล้วจักรวาลกันดั้มมารวมกันนะครับผม เริ่มกันเลยครับ ครับเนื่องจากว่าอ่านไม่ออกครับผมจะ ผมจะแปลมั่วเออผมชอบมั่วให้ฟังครับ คือเมื่อหลายสิบปีมาแล้วสมัยที่แฟมิคอม ซูเปอร์แฟมิคอมเริ่มกำเนิดขึ้นมาเกมที่ก็จะก็จะ โอ้ยของผมอ่าคือในเรื่องคร่าวๆที่ผมบอกจะคือสารความ คือครับทั้งสามวาเคยรวมเป็นหนึ่งกันมาก่อนครับคือ มาริเดอร์อุลตร้าแมนและกันดั้มครับเคยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนนะครับแล้วก็เหมือนกับว่า หลังจบเหตุการณ์ภาคเก่าๆนะครับ ภาคสามวาก็แยกอยู่แยกแยกอยู่กันไปนะครับผมแต่จู่ๆครับเกิดมีเหตุการณ์วันหนึ่งเข้าสามจักรวาลรวมกันเป็นครั้งหนึ่งนะครับผม ครับดูครับเริ่มจากคนแรกก็คือดีเคครับผมใครที่ชอบสาย combo รัวๆครับแนะนำให้เล่นดีเคนะครับผม ดีเคเป็นสาย combo ดีมากอ่ะ อ่าแล้วกี้กี้นี่มีสอนการเล่นก่อนนะครับ คือคือดีเคจะมี จะมีเอ่อเรียกว่านะ เอช พี น้อยกว่าชาวบ้านสุดเลยครับ เป็น โอ ซึ่งจริงเอ่อ ว่า วิธีการกดท่าคล้ายกดแบบเกมเนตี้ครับ คือมีกดสองทีก็สามเหลี่ยมทีหนึ่งเงี้ยครับจะใช่ครับ แต่ผมจะท่านี้นะ ว่าท่านี้เอาไปชิมซะ นี่วิชาสวยงาม สำหรับที่เขียวว่าเศษก็คือมีว่าการกดสองครั้งหรือบรรจำได้นะครับ เหมาะกับสู้ในด่านธรรมดานะ สำหรับเอ่ออธิบายนิดนึงครับผมหลอดบอล เอช พี ก็คือ เอช พี อ่าก็รู้แล้วก็คือพลังชีวิตครับ เอส ซี คือเหมือนคล้ายๆมานาภาคเศษครับผมอ่านี่ครับ นะครับดีเคเริ่มใส่แล้วว่าเอ๊ะตัวอะไรมีจักรวาลคอมเนเตอร์ด้วยเหรอ ซึ่งและนี่คือบันตันนะครับเป็นหนึ่งในอ๋อ ในตัวจักรวาล ในตัวจักรวาลของเอออุลตร้าแมนครับผมผิดผิดไม่กันดั้ม นี่ เจอเบย์หน่อยเออพลาดพลาดพลาด อันนี้ เดี๋ยวจะไปการกดไม่ตายแล้วมั้งครับ ใช่ป่ะมันกดไม่ตายยัง อ่าอันนี้เหมือนพี่วีหนึ่งครับมาบอกเรื่องราวเกิดอะไรขึ้น เราเรากดไม่ตายแล้วนะครับ กดโอทีนึงผู้ใช้ท่าไม่ตายสุดยอดนะครับคนดีเคนี่คือไทยคนดีเคครับ โอเคจบแน่ๆครับ ก็ยังให้ซึ่งภาคนี้ก็ใช้พอได้ผลดีนะครับ อ่า ครับคราวนี้อ่าแล้วก็นี่ครับ <laughs> มีคนนี้ครับพีเคตัวมีดีเอ็นนะครับผม ได้ดีเอจะเล่าเรื่องของสถานการณ์ที่รวมเป็นหนึ่งครั้งหนึ่ง เข้ากับวีหนึ่งนะครับเอ่อนี่ผมว่าแปลไม่ไม่ออกนะครับ ถ้าฟังหน่อยก็ดีครับมีฟังเสียงหน่อยก็ดีก็คือ ผมใช้ข้อราชการที่เคยเล่นมานะ ไปกันต่อเลย เปลี่ยนแล้วต่อไปก็เป็น ไปเป็นจักรวาลอุลตร้าแมนนะครับทำดาวอุลตร้าแมนครับดูดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด เองครับ ไปเลยเบบี้อูส ไปครับอันนี้คือครับผม ทำไมครับ ซึ่งมันตันถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดครับยอดนิยมของอุลตร้าแมนแล้วว่าได้ครับโผล่มาคือทุกภาคเลยโผล่มาโผล่ทุกภาค นี่โหมาประชิด เมอูสเป็นสายพลังนะครับเป็นสายที่ทรงพลังมากครับไม่มีท่าท่ายิงแค่ท่าเดียวครับตรงนั้นคือเป็นท่าประชิดหมดเลยครับท่าท่าเพื่อคือเบอูสท่ามีน้อยมากนะครับคือผมลองเล่นดูนะเบอูสตอนแรกผมกะเล่นเบอูสเป็นตัวหลักนะ ความเสี่ยงของเบอูสคือสามารถบินได้นะครับ บินอย่างนี้ได้ตลอดนะครับผม แต่ว่าเบอูสไม่ค่อยมีท่ายิงมากเท่าไหร่ครับคือแบบไม่คือถ้า ออกแนวเชิงคอมโบยิงนะครับ ไม่แต่ถ้าผู้ชิดนะเพราะฉะนั้นใครชอบเล่นบ้าพลังอ่านะจะอยู่นี่เรียกว่า อันนี้แซกนะครับผมแซกเป็นหนึ่งใน ตัวจากจักรวาลอุลตร้าแมนเอ๊ะจักรวาลกันดั้ม <laughs> ผมมั่วอีกแล้ว เป็นในจักรวาลกันดั้มครับผมครับครับเห็นว่าอยู่ มันไม่ค่อยมีท่าระยะไกลเท่าไหร่เลย มีท่าน้อยมากครับ อ่านี่อุลตร้าแมนครับรุ่นพี่ เอ็ม เอส หรือโมสุเลยผมซับแซกก็ว่าเป็นโมสุในตำนานนะครับ ผมซื้อกันได้ใครกันได้มันจะรู้ครับ ครับเดี๋ยวกด ไอ โอ นะเพื่อใช้ครับ เมื่อว่าถือว่าเป็นอุลตร้าแมนไม่กี่ตัวครับที่มีดาบของตัวเองใช้นะครับ ไม่ตายครับขยายใหญ่ขึ้นก่อน ช่วยดาบมาก เป็นทัพใต้สองของไวอูนะเดี๋ยว เออผมจำชื่อท่าไม่ได้อีกอ่าโทษทีครับเดี๋ยว ถ้าเกี่ยว Infinity Blade นะถ้าชื่อว่า Infinity Blade นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็นคนมาหาเราครับ ครับเขียดผมมาแล้วครับ <laughs> คือโลกของกันอุลตร้าแมนเหรอฮะนั่นคือข้า ก็แค่เรื่องหาทางไม่ล่ะไปใช่ไหมล่ะ เออใช่ป่ะมวยผมมั่วดูนะครับ เออสมบัติเราค่าที่เหลือเออไม่ใช่ เอออันนี้ผมว่า <coughs> ล่าสุดครับเออเดี๋ยวผมสุบย่อยทีนึงครับผม ผ่านจุดแรกไปแล้วครับ ต่อไปคือฟรีดอมกันดั้มนะครับผมสำหรับใครไม่ชอบระยะประชิดใครชอบเล่นประชิดครับให้แต่ชอบเล่นไกลแล้วให้นำให้ใช้ตัวกันดั้มเป็นหลักครับผม เอ่อกันดั้มให้ดูก็พอจะคล้ายๆกับ ดีเคดฟรีดอมมันคล้ายๆคล้ายดีเคดครับคือ หรือว่าจำได้เหมือนกันแต่ตัวสูงกว่านะครับผมแต่แต่ว่าตัวของฟรีดอมเป็น ไม่มีท่าโจมตีใกล้เลยนะครับทั้งที่ในการ์ตูนมีดาบคู่ด้วยนะ แต่ในเกมมีแค่ปืนกับปืนครับผมใครชอบใครชอบเข้าไปเสกใกล้ๆครับชอบยิงเอาแล้วก็เล่น ดำเป็นตัวหนังก็ได้ครับผม ก็ผมมีท่าเท่ๆอยู่ นี่ทางไม่ตายโหเป็นไงห้าฮิต ไปเลยฟรีดอม ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เม็บมากๆในซีรีส์กันดั้มเลยก็ว่าได้ผมยอมรับเลยครับมันเม็บเกินนะครับ คือไม่เคยโดนยิงเลย ไม่เคยโดนยิงเลยก็ได้ครับใน ฮ่าเป็นไงโอ้โห แล้วอย่างคือฟรีดอมเป็นตัวที่กด combo ง่ายมากครับผมเออตอนนี้ในฉากเป็นโคโลนีนะครับ เออผมลืมบอกไปเลยนะครับในฉากตอนนี้เป็นโคโลนีครับหรือเหมือนคล้ายเมืองอวกาศนะครับ ถ้าไปเขตคงไม่ต้องบอกกันรู้ครับว่าเป็นดาวโลกนะครับ เฮ้ สวยอย่างเงี้ย ก็เห็นพี่ทาง ง่ายเห็นไหมผมเล่นไม่เท่เท่าในอนิเมะเลยอะ อันนี้เอ่อกูนนะครับ มันจะเดี๋ยวฉันชื่อมันสูงไม่ได้ครับกูออก ทำแค่มาได้ไง สับตัวเออเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพาพานี้ผมจะแจ้งให้ครับ ผมแจ้งชื่อก่อนนะโอเคครับ ไม่ใช่แจ้งสิเดี๋ยวผมบอกทีแล้วครับ เอ้ยผมผมบอกผิดเดี๋ยวไม่ใช่ใช่ ล่างบนเอ้ย เออผมผมบอกผิดต้อง ก็คือฟรีดอมคอมโบครับผมวันนี้ครับแต่คือต้องกดไวกว่านี้นะครับอ๋อผมยิงเล่นทำไมอ่ะเปิดมานานแล้วผม สำหรับฟรีดอมก็ถือว่าเป็น ตัวที่เหมาะกับสู้ สู้หมู่ดีนะครับผมเพราะถ้ามันเริ่มเลยนะครับ แต่ถ้าสู้เดี่ยวๆแนะนำให้ใช้ดีเคด แล้วก็ได้ไหมก็ได้ครับ อ่ามีตัวมา แซกแกะ เอ้ยเขาพูดผิดอีกแล้ว ฮะมันคือจะกี้กี้มาแล้วนะผมเนี่ยกี้กี้ อะไรกันเนี่ย <laughs> อ่าสองคนนี้มาแล้วครับผม <coughs> เพราะจริงเออจุดนั้นฟิลมีดาบนะแต่ว่าดาบใช้ตอนไหนดูครับดาบใช้ตอนไหน <coughs> เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวผมจะ ครับ คือระหว่างที่เราโจมตีอยู่แล้วเรากด แอล อาร์ เพื่อเปลี่ยนตัวได้นะครับ ไฟ อืมเดี๋ยวได้ผมกดภาพฟิลัมดูครับ เออครบๆเลยนะ นี่ครับฟิลัมใช้ดาบแค่ตอนนี้นะครับ เอเต็มร้อยที่จะโชว์ท่ามาตาฟรีดอมหน่อย อ่าติดติดติด ครับสุดอ่า ลวนนะ นะครับ อ๋อ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ เดี๋ยวพนักฟรีดอมหน่อย เป็นการเอาอาวุธทุกชนิดมายิงครับเหมือนถ้าเห็น เดี๋ยวดูครับเป็นท่าคล้ายกันเลยนะครับ ซิสก็เล่นง่ายมาก เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไปรู้ว่าดอกซ้ำเลย ลำแสง เออไม่ใช่เออลำแสง ผมแฟนผมคุณเล่นแบบเกี่ยวกับเดี๋ยวชื่อว่าลำแสง ลำแสง โอต้าแคนนอนเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ชื่ออะไรนะไมเคิลแคนนอนแล้วก็มีอุส แสงสเปเออสเปเชียลสเปสเปเชียล สเปเชียลแคนนอนเออใช่ครับเธอผมจำได้ชื่อว่าสเปเชียลสเปเชียลแคนนอนนะครับ โอ้ย พอเกมนี้ไม่ต้องบอกว่ามีความลับอะไรอยู่นะครับผมเกมนี้มันไม่ใช่เกมแบบเมื่อหาของไปแต่เกมนี้คือต้องแบบ เล่นซ้ำเพื่อปลดตัวผู้ช่วยครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม เอออยู่ในห้องยาวคอมโบอ่ะ อันนี้พี่ชิมซะ แหมสุดจริงๆเลย ต้องแม่ไม่รู้ นี่ก็คลิก เซียแคนนอน เล่นออก นี่ พังอีกครับ มาเตียวเจาะ ข้อดีอย่างหนึ่งของต้องคือครับเวลาสุดรออยู่ครับไปพาพาครับ อ้าวไปแล้ว ตอนนี้เรื่องการเลือกเล่นก็แล้วแต่ความชอบครับสำหรับผมคือก็คือแบบสลับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องคำว่าต่อเนื่องนะครับ เซียมแคนนอน เรื่องการผมคือแค่จับไม่ค่อยมีมานาเหลือไว้ทำอย่างอื่นครับผม เพราะเปลี่ยนตัวทีนึงใช้มานาสิบนะครับ เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับ การลงตัวกันครับซึ่งสำหรับ วี หนึ่ง กันดั้มแล้วก็อุลตร้าแมนครับเราจะได้เล่นตอนกลางๆเรื่องนะครับกลางๆเกมนะครับ ซึ่งสำหรับความพิเศษของเกมนี้คือครับ เออคือว่าอันนี้การประชุมแผนนะครับ อ่าเสียดายที่โซฟีเล่นอ่ะ โซฟีเหมือนเป็นผู้ชาการนะครับ เดี๋ยว save ก่อนนะครับ save ก่อนนะครับ นะครับผมต้องเล่นใหม่แล้วก็เลย save เก่าเลยหายนะครับ เลเวลความเสี่ยงของเกมนี้คือเดี๋ยวครับ อันนี้เป็นเลือกตัวครับซึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนหลังจะมีให้เลือกอีก สามตัวครับคือ กันดั้มอุลตร้าแมนก็คอนไรเดอร์วีหนึ่งนะครับ และนี่คือความเสี่ยงของเกมนี้ก็คือนี่ครับคือสามารถเลือกผู้ช่วยไปได้ครับสี่ตัวครับ ซึ่งจะปลดได้แต่เมื่อการเล่นไปเรื่อยๆครับต้องเล่นบางด่านบางครั้งต้องเล่นเล่นซ้ำไปซ้ำมาเพื่อจะได้ตัวตัวครบครับข้อสรุปเป็น random ครับคือครั้งแรกมันจะให้มาแบบไม่เป็น random ครับก็คือไม่ได้คือ มัน ถึงเป็นเหมือนใช่ครับว่าเริ่มต้นมาจะได้ สัตว์ตัวนี้เป็นตัวแรกผู้ช่วยครับคือตัวก็คือกันดั้ม double ดี เอ็กซ์ นะครับ กันดั้ม double X นะครับ ไรเดอร์ริคินะครับ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวนะ ทีก้าอ้าวไก่อาครับคุณทำไมไก่อาครับ เดี๋ยวผม save ก่อนนะ <coughs> save ขึ้นก่อนนะครับ <coughs> อ๋อก็ผิดผิด อีกอันหนึ่งความ แล้วก็คราวนี้กดถ้ากดสี่เหลี่ยมครับจะเมนูการใส่ item นะครับ ให้ item ทำงานไหมซึ่ง item ผมว่าน่าจะอยู่คล้ายแบบเก็บตัวผู้ช่วยเหรอครับ อันนี้คือครับ item ผมก็คือนี้คือเมื่อชนะจากการศัตรูได้ผมจะได้ mana เพิ่มนะครับเหมือนที่เห็นตอนแรกครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยว มา <coughs> คราวนี้เราจะไปต่อกัน นี่ผมขอเน้นแบบ ไงดี เอาเป็นด่านและดาวเหมือนคล้ายแบบคลิปแซมนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับดาวต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเนื่องไปเลยนะครับแต่คือแต่ว่าแยกคลิปไว้นะครับเผื่อดูเป็นหนักไปนะ ถ้าสมมติมีเวลาว่างยาวก็เดี๋ยวจะเป็นแบบรวมคลิปที่เราไปดาวเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตามช่างผมเรียนนะผมก็จำกัดความเล่นอยู่ก็ เดี๋ยวเจอใหม่กันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ